แล้ววันนี้นะครับเราจะมานะครับทำความสะอาดนะครับ เจ้าเบาะนะครับเบาะรถของเรานะครับ ดูดิครับมันจะมีคราบ ขาวๆเป็นคราบเหมือน คราบน้ำคราบอะไรอย่างเงี้ย นะครับเราก็ขัดไปเลยนะครับ ก็คือเทียบกับตอนแรกนี่คือคนละเรื่องเลยนะ ตอนนี้นี่คือดำเงาสวยงามเหมือนตอนออกมาใหม่ๆเลยนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมต้าดิ่งฮิงนะครับ แล้ววันนี้นะครับเราจะมานะครับทำความสะอาดนะครับ เจ้าเบาะนะครับเบาะรถของเรานะครับ ดูดิครับมันจะมีคราบ ขาวๆเป็นคราบเหมือน คราบน้ำคราบอะไรอย่างเงี้ย ติดตามเบาะนะครับคือรถพอใช้ไปนานๆนะครับมันก็จะเป็นแบบเนี้ย อันนี้คือเบาะเดิมโรงงานเลยนะครับ ใช้ไปนานๆมันจะเป็นแบบเนี้ยดูดิเป็นคราบเหมือนฝ้าๆขาวๆนะครับอันนี้แมวข่วนนะ ก็คือมันจะเป็นคราบนะครับขาวๆเนี่ยแบบเนี้ยเต็มไปหมดเลย นะ เพื่อนๆก็น่าจะต้องมีปัญหากันนะลองใช้พวกน้ำยาล้างจานหรือว่าน้ำยาอะไรขัดเนี่ย มันก็ไม่ออก นะครับ แต่ผมนะครับลองใช้นะครับเจ้านี่ นะครับ น้ำยานะครับขัดยางดำของ T-K one นะครับ คือเป็นน้ำยาตัวนี้เป็นน้ำยาขัดยางดำนะครับสูตรกันน้ำ ก็คือนอกจากที่มันจะขัดยางดำได้แล้วนะครับยังสามารถขัด เบาะรถหรือว่าขัดพวกเฟรมนะฮะพวกชิ้นดำด้านอะไรพวกเนี้ยนะครับได้หมดเลยนะครับ ก็ผมทดลองใช้แล้วนะก็คือขัดเบาะเนี่ยที่บ้านขัดไปแล้ว 2-3 คันแล้วนะครับดูดิน้ำยาจะหมดแล้วนะ ก็คือมันใช้ได้ผลดีจริงๆนะครับ ก็เลยวันนี้เราลองมารีวิวให้ดูนะครับเพราะว่า เชื่อว่าหลายคนต้องมีปัญหานะครับกับพวกเป็นคราบเป็นฝ้าอะไรพวกเนี้ยนะ ก็เดี๋ยวจะมาทดลองให้ดูกันนะครับว่ามันขัดได้จริงๆนะครับแล้วก็ทำให้กลับมาดำเงาได้เลยนะ ก็โอเคเดี๋ยวมาเริ่มกันเลย ก็เจ้าน้ำยา T-K one นะครับ ก็มีราคาอยู่ที่ประมาณขวดละ50กว่าบาทนะประมาณ59นะถ้าผมจำไม่ผิด นะครับ ประมาณ59 2ขวด100นะครับถ้าจำไม่ผิดนะ ก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้นะครับคือเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ผมนะครับ ก็คือใช้แล้วมันดีจริงก็เลยจะมา รีวิวให้ดูนะครับ ก็โอเค ก่อนอื่นนะครับเราก็ล้างรถทำความสะอาดตามปกตินะครับ พอแห้งแล้วนะฮะเราก็ ใช้เจ้าน้ำยา T-K one นะครับ เช็ดนะครับบนบริเวณเบาะนะครับของเรา ไม่ต้องเยอะมากก็ได้ฮะ นิดนิด อันนี้ผม ใช้แค่นิดเดียวก็พอนะครับ คือขวดเดียวเนี่ยมันเป็นอเนกประสงค์เลยนะคือขัดได้ทั้งยางดำขัดได้ทั้ง เฟรมชิ้นดำหรือว่าเบาะก็ขัดได้นะครับ ก็จะทำให้ดูนะฮะ ดูครับ เริ่มดำแล้วเห็นปะ ก็คือมันไม่ใช่ดำเฉพาะตอนที่เราขัดนะครับคือพอแห้งไปแล้วเนี่ยก็ยังดำนะครับดำเงาสวยงามเหมือนเดิมอยู่ นะครับเราก็ขัดไปเลยนะครับ คือคันอื่นที่บ้านผมก็ใช้ขัดหมดเลยนะครับ แล้วมันก็ดำเงาจริงๆนะครับ เนี่ยป่ะสีเนี่ยคือแตกต่างกันเลยนะ ตอนนี้ขัดก็ยังไม่ได้ขัดนะครับดูดิ นี่เป็นฝ้าขาวๆแต่นี่คือดำเงาสวยงามเลยนะ แล้วก็ขัดนะครับ ขัด เก็บให้หมดนะครับไอ้ตรงที่มันเป็นรอยๆอะไรเงี้ยซอกๆเนี่ยครับ แล้วก็กดลงไป นะครับ ขัด คือปัญหาเนี้ยหลายคนต้องเจอนะครับดูดิมัน จะเป็นคราบฝ้าๆแบบนี้นะถ้าเป็นเบาะเดิมโรงงานนะครับใช้ไปนานๆนะ บางคนนี่ถึงกับเป็นสีแดงเลยก็มีนะ นะครับข้างๆแล้วก็เปิดเบาะขึ้นมาอย่างนี้ก็ได้นะ แล้วก็เก็บงานนะครับ เก็บขอบเก็บตรงขอบอะไรเงี้ย นะ เก็บตรงขอบนะครับ โอเคนะครับเป็นไงฮะ ก็ ดำนะครับดำเงาเลยนะ ก็เดี๋ยวจากนี้ก็จะทิ้งเอาไว้ให้แห้งก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาลองมาดูกันนะฮะว่า แตกต่างจากตอนแรกขนาดไหนนะครับก็โอเคเดี๋ยวขอทิ้งไว้ให้แห้งสักครู่หนึ่ง
A few minutes later.
โอเคนะครับตอนนี้ก็แห้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะ ไม่มีเปียกนะ ก็คือ แห้งเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือเทียบกับตอนแรกนี่คือคนละเรื่องเลยนะ ตอนนี้นี่คือดำเงาสวยงามเหมือนตอนออกมาใหม่ๆเลยนะครับ ดำเงาเข้มสวยงามมากนะครับ ก็คือเจ้าน้ำยานะครับ TK1 นะครับ ค่อนข้างอเนกประสงค์เลยนะครับก็คือใช้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็น ขัดยางนะครับขัดเบาะหรือว่าขัดพวกเฟรมชิ้นดำด้านนะครับก็คือสามารถขัดได้หมดเลยนะครับ ก็ผมจะแปะลิงก์เอาไว้นะครับใต้คลิปนะครับของสำหรับร้านที่จำหน่าย TK1 นะครับ ต้องบอกนะครับย้ำก่อนนะครับว่าเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ให้ผม นะครับเขาไม่ได้จ่ายให้นะครับแต่ว่ามันใช้แล้วดีจริงนะครับ ก็เลยมาแนะนำกันนะครับเผื่อบางคนหาวิธีอยู่ว่าเบาะมันเป็นอย่างนี้ นะครับจะใช้วิธีแก้ไขอะไรยังไงนะก็มาบอกต่อกันนะครับมันใช้ดีจริงนะครับ เพราะว่านอกจากที่มันจะขัดเบาะแล้วเนี่ยมันสามารถขัดยางได้อย่างที่คลิปที่เคยทำลงไปในช่องนะครับคือสามารถขัดยางดำได้ ขัดเฟรมชิ้นดำก็ได้นะครับก็คือครบครันนะครับขวดเดียวนี่คือใช้คุ้มมาก นะครับ ก็โอเคนะฮะอย่างที่เห็นนะฮะสวยงามตามท้องเรื่องเลยนะ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ